สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวของความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ ก็จะเป็น กำลังใจดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ส่งพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะเช่นเช้าวันนี้มา ดูพลังงาน มาจับพลังงาน มาส่งพลังงานให้กับทุกคน เรามาเช็คพลังงานในทุกๆเช้าในทุกๆวันนะคะ วันไหนยุ่งหรือวันไหนที่ มีภาระที่ติดตอนเช้าก็จะไม่ได้มาส่งที่เช้าก็อาจจะมาสายหน่อย แบ่งเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะ ทำโน่นทำนี่ทำนั่นยืดเส้นยืดสายนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าด้วยนะคะ ปกติผู้อ่านไพ่ก็ไม่เคยได้มา ยืดเส้นยืดสายนะคะ ช่วงเช้าเลยนะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นมาออกกำลังกายตอนเช้าด้วยนะคะ ตอนเย็นด้วยนะคะ โอเคค่ะ topic ของเรานะคะวันนี้ เรามาดูพลังงานกันนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เลือกแบบที่ต้องการปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ ไพ่จะออกมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ออกมาแล้ว1ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เมื่อสักครู่เห็น Six of Cups ออกมา ถ้าใช่น่าจะออกมาอีกนะคะ มอบพลังให้กับทุกๆคนในเช้าวันนี้นะคะ ความสุขสมหวังแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาที่พึงพอใจ สิ่งที่ต้องการร้องขอนะคะ ที่คุณดึงดูดไว้กับสิ่งที่คุณขอกับพระเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับสิ่งที่คุณเพียรพยายามเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเราหวัง แน่นอนค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ 10 เหรียญออกมา King of Cups 6 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ พลังงานของความสุข ที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับสิ่งที่ดีที่สุดและที่ดีกว่า คุณกำลังมองหาความสุขที่เป็นความสุขจริงๆใช่ไหมคะ ความสุขที่ออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงๆ เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ เป็นความสุขที่ไม่ใช่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว เป็นความสุขจากนี้และตลอดไปนะคะ จนชั่วนิจนิรันดร์เลยทีเดียว ไม่ว่าความสุขนั้นจะ อะไรหรือเรื่องราวที่รอคอยมันตื่นเต้นมันเข้ามาทำให้คุณตื่นเต้นคุณได้มีความพรั่งพรูจากความรู้สึกของคุณภายในจิตใจ ตื้นตันที่สุดตื่นเต้นที่สุดเวลาที่คุณได้พบเจอได้เริ่มต้นใหม่ได้พบเจอกับสิ่งสิ่งนี้ นั่นคือ10เหรียญ นะคะ สิ่งที่คุณต้องการหน้าที่การงานการเงินความรักที่ดีที่มั่นคงที่มั่งคั่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบในชีวิตเลยทีเดียว เห็นไหมคะ10เหรียญนี้แพรวๆสีทองอร่ามเลยอยู่ในหีบนะคะ เก็บไว้อย่างดีอย่างมีความมั่นคง คุณจะมีกิน มีเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ จนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว มีทรัพย์สินอย่างที่คุณต้องการนะคะ มีอะไรที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลย ความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบทุกอย่างความมั่นคงที่ไม่มีความเสี่ยง แต่ก็อย่าลืมอย่าประมาทในเรื่องของ ความเสี่ยงหรือว่า อะไรต่างๆที่เราใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ และในทุกๆวันนั่นเองนะคะ King of Cups นะคะ แล้วก็ 6 ไม้เท้า Queen of Cups มันเป็นพลังงานของความรู้สึกของความรักด้วยเช่นกัน ความรักที่คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่มีความลงตัว เพราะว่าเป็นธาตุที่เหมือนกัน คุณจะมีพลังงานใน energy เขาและคุณที่เหมือนกันเคมีเข้ากัน ศีลเสมอกัน ชอบอะไรเหมือนกัน มีแรงดึงดูดเข้าหากัน เขาจะมาชนะหัวใจของคุณ คนคนนี้จะชอบคุณด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์จริงๆ ความรู้สึกที่รอคอยการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นแบบความสัมพันธ์ที่ฉันรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ ฉันไม่ได้รอคอย ความสัมพันธ์ที่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือไปไปมามา เพราะฉะนั้นเขาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ เขาจะเป็นความรักที่เป็นความรักแท้ ความรักเป็นแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆ ไม่ใช่ความรักชั่วครั้งชั่วคราว มันจะเป็นความรักที่มั่นคงมั่งคั่ง และเต็มไปด้วยอนาคตที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณต้องการนะคะ 6 ไม้เท้าการได้รับชัยชนะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ทุกคนจะได้ความมั่งคั่งในอนาคตที่จะพบเจอ เพราะสิ่งที่คุณต้องการคือการเริ่มต้นกับสิ่งที่เรามองหาการประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ถ้าเรื่องเงินนะคะ มีมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ กับงานที่มั่นคง แล้วก็มีเงินที่เยอะขึ้น และพอที่จะ support และเก็บไว้ในอนาคต หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคตด้วยนะคะ 6 ไม้เท้าได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของงานเงินความรักและก็ทุกๆเรื่อง เพราะว่าทุกคนผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ และแน่นอนคู่ชีวิตอย่างที่บอกค่ะ จะได้เจอคู่ชีวิตที่เขามี ศีลเสมอกันเคมีเข้ากันนะคะ เป็นคู่ชีวิตจริงๆนะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เก็บเงินด้วยกัน เก็บทอง เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันนะคะ เป็นเม็ด เป็นหน่วย เป็นทรัพย์สมบัติ เป็นมรดกด้วยกัน แต่บางท่านเจอคนที่เขามีความเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นอาเซียนะคะ เป็นเจ้าสัว เป็นผู้บริหารใหญ่ เป็นระดับผู้นำ เป็นคนที่เป็นเศรษฐี เป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง เป็นคนมีทรัพย์สิน มีอสังหาแบบนี้เข้ามาจีบ เข้ามาเดินหน้าในความสัมพันธ์ เข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ เข้ามารู้จักในความสัมพันธ์ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ มีหน้ามีตา เป็นคน popular แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ และคุณจะรู้สึกสัมผัสเขาได้ด้วยหัวใจและความรู้สึกของเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ เพราะคุณจะรู้สึกว่าหัวใจตรงกัน หัวใจความรู้สึกตรงกัน ดวงตาของคุณกับเขาจะสื่อถึงกันได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่พบเจอ จะรู้สึกได้แหละว่านี่คือคนที่ตามหาคนที่รอคอย เพราะว่าสายตาดวงตาของคุณจะมีอะไรที่คล้ายกันและเหมือนกัน นะคะ ดวงตากลมโต ดวงตาได้รูปได้เรียวเหมือนกันนะคะ The Day นั่นหมายถึงว่าการกลับมาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเก่าๆนะคะ ที่คุณอาจจะได้ปรับได้จูน ได้ balance ความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่กับสำหรับบางท่านนะคะ 6 ไม้เท้า 8 ไม้เท้าค่ะ ขออภัย การกลับมากระทันหัน การได้เริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างกระทันหันนั่นเองนะคะ บางอย่างมันอาจจะไปยากซะหน่อยนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่ มีความเก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ เรื่องของภาระหน้าที่การงานที่ต้องแบกรับ หรือปัญหาที่ต้องแบกรับไว้นะคะ อุปสรรคในเรื่องของ การที่จะคุยกับใคร การที่มีประเด็นอะไรกับใคร การที่ขัดแย้งกับใคร เพราะฉะนั้นตัดสินใจและคิดทบทวนให้ดีๆจะทำอะไรนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้คุณรู้สึกว่าหนักอึ้งนะคะ คิดมากคิดเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันแก้ไม่ได้นะคะ มันต้องรอจังหวะที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นการคุยการเคลียร์สำคัญนะคะ การคุยการเคลียร์ทำอะไรให้กระจ่างและเข้าใจและสำคัญมากๆ และการใช้สมาธิแล้วก็การคิดวางแผนต่างๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ความร้อนแรงอะไรไว้คิดก่อนนะคะ ถึงแม้มันจะช้ามันจะไปยากมีอุปสรรคแต่มันก็ไปได้ ลดความขัดแย้งปัญหาต่างๆลงนะคะ เรามาดูอีกค่ะ 7 เหรียญนะคะ ชีวิตนะคะของเรานะคะจะค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างต้นไม้เลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนการปลูกต้นไม้เห็นไหมคะ ต้นเงินต้นนี้มีเหรียญพรั่งพราวรออยู่เลย 7 เหรียญแล้วนะคะ จะเป็น 10 เหรียญในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดมากๆเลยนะคะ แต่เรื่องราวของความรักออกมาแล้วคือ คุณจะพบเจอกับชายหนุ่มที่เป็นหนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดีด้วยนะคะ บางท่านได้พบเจอแล้วรอคอยการกลับมาพบเจอกันนะ หนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดีค่ะ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์จะเดินทางเข้ามาจีบคุณเห็นไหมคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย ข้ามป่าข้ามภูเขามา ด้วยนำถ้วยแห่งความรู้สึกนี้ค่ะ เป็น passion เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ เป็น passion ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขา มายังไงของเขานะคะ เขาทำไมเขาแบบรู้สึกว่าไม่เหมือนใครหรือว่าทำอะไรที่แตกต่างนะคะ จากคนอื่นที่คุณได้พบเจอนั่นเองนะคะ The Hierophant 2 ดาบนะคะ Nine of Cups นะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นเป็น 9 ถ้วยค่ะ เขาคนนี้ยังไม่ได้ commitment กับใคร เป็นคนที่ ดูอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนชอบเยอะ คนเข้าหาเยอะนะคะ ดูอะไรก็ดูดี บุคลิกภาพดี ดูดีไปหมด การแต่งตัวไลฟ์สไตล์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันถูกตา ถูกชะตา ต้องตา ต้องใจ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้พบเจอนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆล้วนๆ แต่ก็ต้องดูด้วยว่า เขาโสดจริงไหมนะคะ เขาโสดจริงหรือเปล่า แต่ถ้าโสดแล้วมีคนคุยก็ปล่อยเขา เราก็มีคนคุยได้เช่นกันนะคะ แฟร์ๆ มีพื้นที่มี space ให้กันและกัน เคารพซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่เสมอภาคกันนะคะ แต่คนที่จะเป็นคนดีกับเราจริงๆค่ะ ต้องเป็นคนที่โสดจริงๆนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ โสดจริงๆนะคะ ทีนี้เรื่องราวน่าตื่นเต้นคือเขาจะเดินทางเข้ามาจีบคุณ โดยที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นและน่าตกใจ เพราะว่าจะเป็นแรงดึงดูดและเป็น passion มากๆเลยนะคะ สองดาบคือการนิ่งเพื่อหยุดคิดเพื่อหยุดการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านจะได้ เจอแล้วจะได้ กลับมาสานความสัมพันธ์กันนะคะ มีการห่างกันนิ่งกันไปและกลับมาได้สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็จะตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์ยังไง เพราะคนคนนี้นะคะถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุยกับคุณ แล้วรู้สึกว่าถูกชะตากับคุณตั้งแต่วันแรก และอยากที่จะ commitment หรือจริงจังกับคุณตั้งแต่วันแรก แต่เขาจะไม่ทำหรอกค่ะ เขาจะพยายามเดินความสัมพันธ์กับคุณแบบผู้ใหญ่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางท่านได้พบเจอพลังงานเก่าๆที่กลับมาคุย กลับมาตัดสินใจตกลงในความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์หรือไม่ อะไรยังไงเพราะมันมีเรื่องของการห่างกันไป มีพลังของความห่างความนิ่ง ความเงียบ การรอคอยการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ระหว่างเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาคนนั้นนะคะ แต่ถ้าตัดสินใจแล้วดีแล้วเดินหน้าต่อไปคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่า นะคะ น่าตื่นเต้นกว่า มีความสุขกว่า พราวกว่า ภูมิใจกว่า น่าภูมิใจกว่าอย่างแน่นอน แต่ว่าเห็นพลังงานเก่าๆขึ้นนั่นคือสำหรับบางท่านนะคะ ใครที่รออาจจะได้กลับมาหรือคุณอาจจะได้พอมานานแล้วไม่กลับมาคุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็ถ้าเรื่องการงานอย่างที่บอกค่ะ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่ๆกับสิ่งที่ดีทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา วางแผนดีๆสิ่งสำคัญ 7ถ้วยวางแผนดีๆนะคะ วางแผนคิดถึงโปรเจกต์อนาคตของเรา แล้วก็คิดถึงเรื่องราวของการเงินความรักต่างๆไว้ในอนาคตเป็นแรงดึงดูดของเราด้วยนะคะ แล้วก็ลดปัญหาความขัดแย้งลง มีเหตุและผลนะคะมากๆ ลดความเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนอะไรต่างๆ ให้นิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มองโลกให้กว้างขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ โชคดีที่สุดแล้วนะคะ ที่เกิดมาครบ 32 โชคดีแล้วที่ได้มีกินมีใช้ มีงานเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วเป้าหมายของเรา เราจะต้องเดินต่อไปให้ได้ เป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Gateway นะคะ ทางออกกัน Giving Birth นะคะ มันจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อน จะเป็น energy พลังงานถึงขั้นแบบ energy into the world เลยนะคะ เหมือนกับว่าโหมันเกิดใหม่มากๆ กำเนิดเกิดใหม่ในทุกๆเรื่องและสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เป็นอะไรที่รู้สึกว่าจากที่เรารอคอยมานาน จากที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่มันเป็นสิ่งที่ เพียวแล้วก็บริสุทธิ์มากๆเลย คุณจะได้รับมันแบบน่าตื่นเต้น แล้วก็ภูมิใจในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ Believing in magic นะคะ reaching above นะคะ คือเชื่อ ในสิ่งมหัศจรรย์ เชื่อในสิ่งที่ พิเศษที่พิเศษที่สุด เพราะถ้าเราเชื่อเราจะได้สิ่งนั้น นั่นคือกฎแห่งแรงดึงดูด เราเชื่อว่าเราจะได้เจอรักแท้ เราเชื่อว่าเราจะได้เจอสิ่งที่ดี เราทำดี เราคิดดี เราเดินทางสู่เส้นทางที่ดี เราจะได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดนั่นคือจิตใจของเราต้องคิดดี คิดทำดี แล้วก็คิดบวกไว้นะคะ และการกระทำของเราเท่านั้นนะคะ ผู้อ่านไพ่เชื่อในเรื่องของการกระทำ ทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะคะ ทำดีได้ดีคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังงานของตัวเอง คุณจะรู้สึกว่า เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย ออกมาจากดอกบัว ออกมาจาก คุณจะรู้สึกว่าร้องแบบตื่นเต้นและก็น่าดีใจที่สุดกับสิ่งที่คุณได้รับ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจนล้นเอ่อมากๆในจิตใจ ล้น มากๆ ไม่รู้จะ ทำยังไงอีกนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว อาจจะออกมาเป็นน้ำตานะคะ เพราะว่าปลื้มแล้วก็ตื้นตันมากๆกับสิ่งที่คุณได้พบเจอ นั่นคือพลังงานด้านบนที่พูดออกไปและสิ่งที่ไพ่กำลังบอกว่าต้อง control อะไรต้องจัดการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะเจอใครที่เขามา commitment กับคุณเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะตามเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะของเรื่องของความรัก แล้วก็ในตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จงมั่นใจไว้ เรากว่าจะได้เดินเดินไปถึงเป้าหมาย เราต้องเจอสิ่งลบๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องราวที่ตื่นเต้นมันจะเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ และเป็นอะไรที่รอคอย และเชื่อในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารอและกำลังค้นหาอยู่นะคะ Believe in your magic ด้วยนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า กระโดดโลดเต้นมีความสุขมากๆนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ คุณจะเห็นคนเดียวเท่านั้น สิ่งที่คุณจะคือเหมือนกับว่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จอะค่ะ สิ่งที่คุณจะเห็นน่ะคือเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณเห็นเป้าหมายของคุณแล้วคุณไปต่อคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะตื่นเต้น คุณจะร้องชัยโย คุณจะปลื้มปริ่มมากๆนะคะ และความรักรักแท้เหมือนกัน ถ้าเขาเห็นคุณ เขาจะเห็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนที่วิเศษ มีแสงเรืองรองนะคะ อยู่ด้านรอบนี้นะคะ รอบนอกนี้เห็นไหม เขาจะเป็นคนที่พิเศษ คุณจะสวยที่สุดและพิเศษที่สุด คุณจะดีที่สุด จงเชื่อไว้ว่าคุณสวยที่สุด ดีที่สุด และพิเศษที่สุด ใครที่เจอคุณนะคะ เขาเป็นคนที่โชคดีมากๆในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้ค่ะ เหรียญแห่งความมั่งคั่ง เห็นไหมคะ 10 เหรียญก็ออกมา นี่คือเรื่องข่าวดีที่ตื่นเต้นนะคะ ที่สุด มาบอกคุณตอนนี้นะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ค่ะ เราต้องทำให้ได้ คว้ามาให้ได้ Dark Man นะคะ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จ นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแห่งพลังแห่งความมั่งคั่งการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วเรื่องน่าตื่นเต้นที่สุดเงินทองจะไหลมาเทมานะคะก็คือเหมือนกับว่าได้เริ่มต้นและสิ่งที่ดีๆกว่า และเป้าหมายอย่าลืมโฟกัสเป้าหมายกับสิ่งที่คุณต้องการไว้ และเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ หรือว่าเราจะต้องการไพ่ marriage ออกอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ marriage จะออกมาไหมนะคะ เดี๋ยวดูนะจะออกมาหรือเปล่านะ จะได้ ครบครันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไม่ออกมา Happiness ค่ะ ความสุขจะเกิดขึ้นนะคะ น่าจะออกใบนี้ไม่ใช่นะคะ Love ความรักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้คุณอาจจะได้เจอหนุ่มที่มั่นคงนะคะ แล้วก็หนักแน่นเข้มเท่หล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ ตามไลฟ์สไตล์ที่คุณพบเจอครั้งแรกอย่างที่บอก ประสบความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณเป็น9เหรียญด้วยนะคะ ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญสวยและมีเสน่ห์เพียบพร้อมคุณจะเจอ9ถ้วย ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความอารมณ์ความอ่อนไหวน่ารักมีเสน่ห์ส่วนคุณจะเป็นคนที่แพรวพราวแล้วก็หนักแน่นมั่นคงนะคะ เพราะคุณจะเป็น 10 เหรียญนั่นเองที่ออกมา ตอนนี้คุณเป็น 9 เหรียญแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ ความ perfect ทุกอย่างในชีวิตที่คุณต้องการนะคะ กับทุกๆคนค่ะ นี่คือ คลิปพลังงานของวิดีโอนี้ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เจอคนที่ใช่ เจอรักแท้ที่เข้ามาจริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณ รอคอยแล้วก็ค้นหาติดตาม มาตลอดนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ช่วงชีวิตของเรา ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอคนนั้นเร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะ